ตัวนี้เราต้องใช้ไฟปั่น
ใช้กี่ตัวครับเครื่องปั่นอันนี้
ตัวหนึ่งเลยครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เนี่ยมาแล้วครับ
อืมครับ ตู้นี้ใช้กี่นิ้วอะครับ
ตัวนี้สิบแปดนิ้วครับ
สิบแปดนิ้วเหมือนกัน
ครับผมจะมีสูตรท้ายๆมัน ก็ขอขอขออภัยครับตัวนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ยี่สิบเอ็ด
ครับผม
โทษทีนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ
สองดอกครับ
เป็นสองดอนนะครับ อันนี้มันหลุดหรือว่าพี่แกะออกเนี่ย
เป็น อันไหนครับ
ไอไอฝาหุ้มลำโพง
อ๋อเขาต้องการให้ออกการระบาย
อ๋อคือแกะออกหมดเลย
ใช่
มีผลกับเรื่องเสียงไหมฮะ
ก็คงแล้วแต่คนชอบครับแต่ที่ พอพอเราเราฟังแบบนี้มันเหมือนว่า ลมมันออกออกดีอ่ะมันไม่ได้อั้น
ลงมันมันไม่อั้นเกินไป
ใช่บางทีบางทีถ้าเกิดอั้นอะตู้มันจะสั่น
อ่าไม่มีผลเรื่องตู้ด้วย
ใช่ครับ
แรงกระแทกมันจะเยอะ
ถูกต้องครับ
น็อตมันจะหลุด
<laughs> พอพอเราลอง ระบายนิดนึงมันก็ไม่พอเนี่ยเพราะคือเราใช้สองดอกอ่ะ
<laughs> ครับ
อยู่ด้วยกันเนี่ยแรงมันก็ ไอ้นี่อยู่มันมันไม่เหมือนดอกเดียวที่เราเมื่อกี้เราปาดแค่นิดเดียว
แรงอัดมันมันอัดเยอะเกินไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ตู้จะเสียหาย
<laughs> แต่บางบางบางคนถ้าใช้สูตรเนี้ยบางคนก็ไม่ได้ เอาออกนะ
ครับ
บางคนก็ใช้แล้วแต่คน
แล้วแล้วแต่คนด้วยเหมือนกันแล้วแต่คนใช้
ใช่ครับแล้ว ถูกต้องครับ
นี่นะครับเครื่องปั่นไฟนะครับ เครื่องปั่นนี่กี่เคเนี่ย
ไอ้ เครื่องปั่นนี่กี่แรง สองร้อยครับ
สองร้อยโอ้เหลือเฟือ เครื่องปั่นมาแล้วนะครับ ใช้สี่จอเลยใช่ไหมครับ กำลังเอาลงนะครับ ตู้มาแล้ว <laughs>
เอาข้างละสองข้างละสามแล้วก็สามเนี่ย โอเคถูกต้องแต่โมนดีอะไรก็ไม่รู้
เออเขาบอกไม่ต้องดังแล้วมาทำไมอ่ะ
ใช่ใช่
ความที่ของเราไม่มี เดี๋ยวไม่มีจะไม่ว่า
<laughs>
ของมีเยอะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเอาฮอนกับแหละตั้งร้านไหมเดี๋ยว
เออขอทั้งร้าน
ผมมีชุดหนึ่งได้ได้ได้
มันต้องเท่าเขาอ่ะ
อืม
คืออะไรมันต้องเท่ากัน
ถูกต้อง ตะมนล้าน
เออเขาอะไรกันก็ไม่รู้ เป็ดใหญ่เลยนะ จะมาทำไมก็นะ
ตู้นี้เอามาจากไหนอะครับ
อันนี้ของพี่เหลิมครับ
พี่เหลิมสวัสดีครับจากช่องพี
ครับสวัสดีครับ
PD PLUS นะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ทำหนังกลางแปลง
ครับครับ
เดี๋ยววันนี้มาขอตามติดหน่อย
ก็
ครับครับ
ครับก็ถ้ามีหลายๆหน่วยก็จะไปช่วยๆกันเนี่ยครับ
อ๋อก็คือเครือข่ายของพี่นี่มีเยอะไหมกี่ทีมกี่ทีมงาน
ก็สามทีมงาน
สามทีมงาน
ครับผม
หลักๆนี่มีอะไรมั่งอะครับ
หลักๆก็จะเป็นไฟกับเครื่องเสียงแล้วก็หนังนะครับ
เออเออส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนในวงการเครื่องเสียงเครื่องไฟประดับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับผม
อ๋อ
ก็ต้องเท่าเขา นะฮะ เอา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 ท่านเลย อยู่นี้ไม่เป็นไรเพราะน้าไปลาคนงานหมดแล้ว ถึงไปปลุกกำลังนอนเลย บอกวันนี้วันนี้ไม่รับไม่รับวินนะจ๊ะ วันนี้จะไปเที่ยว
ผมคุยแล้วคุยตั้งแต่เมื่อวานแล้วจะเอายังไงจะให้ช่วยวิ่งไหมหรือยังไงโอ้ยสบายจะวิ่งสบายเอา
ไม่มันมีผมมีรถแล้วไง วันนี้มาหกหมื่นสาม
อ๋อ
วันนี้เรียบร้อยก็เจ็ดหมื่น ดีดีกว่าไม่มี
ใช่
รถควร จะถ้านั้นปุ๊บก็ มันก็น้อยเที่ยวเลยนะไม่ต้องวิ่งเหมือนก่อนสบาย
อืม เออ แล้วก่อนงานนั้นนี่จะวิ่งกันสองรอบสามรอบเงี้ย
เออตอนนี้มันมีรถพกแล้วสบายใครจริงมีคันอยู่ เรียกได้มันมันลงไม่กี่ตู้ อ๋อเดี๋ยวค่อยแวะไปเอาบ้านเอนะ
เออเอาวางไว้ก่อน
เดี๋ยวเอาเอาท่านมาหกตัวเลย ตัวละลูก ตั้งแต่งานที่แล้วไป งานที่แล้ว เอาทำไมไม่เรียกอ่ะไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องมาพูดหรอก มันจะน้อยมันจะมากก็ต้องมานี่แล้วว่า ยังไม่ได้ตังค์อะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาที่ตังค์ไว้ที
ครับ
ที่ตังค์ยังมาไม่ครบ
ยังต้องไปขนมาอีกรอบนึงใช่ไหมครับ
ดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยุทางนี้เดี๋ยวผมไปเอาของ
ผมตัดสินใจไงตามกลับมาคืน
โอ้เขาบอกกันเมื่อคืนมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
พวกเขาอะไรเขาบอกว่าท่านท่านท่าน
เขาบอกเขาแล้วว่าเอาแล้วพอดีเนี่ยไอ้ไอ้หลานไม่อยู่ด้วยเนี่ย
ตัวนี้เป็นอะไรมันเฟดหรือเปล่าครับ
เป็นเฟดแบนครับผม
เฟดแบน
เป็นอ้าว
เพราะว่าเขา
เดี๋ยวไปดูทีมงานเครื่องปั่นไฟก่อนนะครับ
เมืองด้านนี้แล้วกาล่ากลับไปบ้านก่อนมาเติมลมก่อน มันยังไม่ได้ พอร้อยปอนด์ยังไม่พอ แล้วก็กดทิ้งไว้เต็มร้อยปอนด์
อ๋อ
เครื่องไหว้ครู
ตอนนี้ไว้เครื่องไฟ
เจ้าแม่เจ้าแม่เจ้าแม่อยู่นู่นนะเจ้าแม่ เจ้าแม่
คือคืนนะครับทีมงาน
อันนี้ว่าที่ชื่อก้อย
แป้งค่ะ
อ๋อแป้งก้อยอ๋อ
หนูก้อยหนูแป้ง
อ๋อ แล้วก็วันนั้นคุยกับก้อยใช่ไหม
ใช่
เห็นหน้ากันแต่ไม่รู้จักชื่อกันเลย
เออแล้วของเจ้าเนี่ย
เดี๋ยวเขาเอา
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องวะเนี่ย
เดี๋ยวไปดู เขาวางตู้กันก่อนครับ เชือกนี่ขึงไว้ทำอะไรอะครับ
ตั้งระดับเสียง
อ๋อ
ให้ว่ามัน ให้มันเล็งว่าถ้าเกิดว่าถ้าทำมันหัก มันหักเข้าเยอะไปมันก็จะไปนั่นแล้ว
เสียงมันจะไม่ได้มุม
เออมันจะมุม
ทิศทางมันจะไม่ได้
เออไม่ได้ครับ
ดูนะครับท่านผู้ชม ต้องมีการวัดนะครับ ไอ้ตัวนี้คือตัวตัวบอกใช่ไหมฮะระยะใช่ไหมครับ
เออไม่ใช่ไอไอตัวตัวนี้คือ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 บอกบอกแนว
บอกแนว
อ่า ระยะด้วยก็คือตัวนี้
ครับให้มันอยู่ประมาณนี้
เออให้มันเท่ากัน
ถ้าไม่ได้ก็คือต้องเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
เออต้อง
ต้องขยับเขยื้อน
มันมันมี
ได้หรือยังอะครับ
ไม่เดิมแล้วไป
โอ้นู่นแหละครับ
เดี๋ยวตั้ง
จะว่ามันจะมาโวยวาย
ต้องมีเชือกวัดระยะนะครับ
มิติของเสียง
มิติของเสียง
ใช่ครับ ว่าบางทีถ้าเป็นหนังหลายๆจออย่างเงี้ยส่วนมากจะหุบ หุบเข้าหากันเพราะว่าถ้าเปิดพร้อมกันหลายๆจอเนี้ยถ้าเราบานปุ๊บเราจะฟังเสียงมิติของเสียงไม่ได้ ว่าจอเราเสียงในขนาดไหน
อ๋อ
ก็ต้องตั้ง
เราจะไม่รู้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ส่วนมากจะตั้งหุบหุบหุบไปเลยจะได้ฟังเสียงของตัวเองหมด
คือให้มันอยู่ในระยะที่เครื่องแอมขยายอยู่ใช่ไหมฮะให้เรายืนอยู่
ที่เรา ใช่ครับผม ใช่เพราะถ้าเกิดถ้าเป็นจอเดียวก็ส่วนมากก็จะตั้งออกบานๆให้
บานๆออกให้มันกระจาย
ให้ใหญ่ๆ ใช่ครับ
เหมือนกับไม่ให้มันไปรบกวนจออื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
จออื่นใช่ครับ อีกอย่างคือสำคัญที่สุดเลย เรานี่แหละจะไม่ได้ จะไม่ได้ยินเสียงจอเราเอง ถ้าเราตั้งบานออกไป
<laughs> อ่าฮะ
เราต้องตั้งมิติของเรา
มันจะตีกันหมดเลย
ใช่ ส่วนมากถ้าอยู่มิติของเราอะเราได้ยินเสียงของเรา
ครับ
ก็จะอยู่ประมาณแค่ไหน
อืม
ถ้าไม่มีเสียงเปิดไปไปพังแน่ๆเลย
เวลาเปิดมันก็มุมมุมมุมเราก็ยิ่งจะเร่งไปกันใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ นั่นแหละถ้าเกิดถ้ามีรายได้จอบชันกันนี่แหละ ข้อเสีย
ครับ ต้องมีการวัดนะครับท่านผู้ชม บีบให้เข้ามามากที่สุดนะครับเดี๋ยวเสียงจะตีกัน
เดี๋ยว มันกี่คืนแน่เนี่ย
คืนเดียวเขาจ่ายสองคืน
เดี๋ยว ฮะ
จอ
อะไรนะ
จอสาขา
ถ่ายไปแล้วนะ
ยังยังไม่
อ๋อ
เราคืนเดียว
เราคืนเดียวกลับเลย คิดคิดเบนเบนไหวปะ
น้ำหมดแล้ว
ตั้งเลยก็ได้ เย็นเย็น มันเย็นพี่
ดูท่าทางว่าจะหนักมากเลยนะ
หนักครับไม่ได้ยกครับมัน เดี๋ยวเอาเอา
ต้องเลื่อนเอาเนาะอย่างนี้
ต้องเลื่อนนะเดี๋ยวดึงเลยเดี๋ยว
ไม่ใช่เบาๆนะครับท่านผู้ชมหนักมากนะครับ ไม่ได้ใช้เครนนะฮะ
เอาวัดหน่อยไหม จะนิดหน่อย คือน้ำตกลงไปด้วย
ฮะ
เท้าลงไปด้วย เท้า ต้องดันนิดหน่อย
นาโนวานะครับเสียงแหลม หัวจรวด
ไปไหน ไหวปะ น้าไปยก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้าไปยก
เฮ้ยร้านเดียวเลย ฮะร้านเดียวเลย ร้านก็ ไอ้ไม่
นิดนึง
เอาละโอเค
เรียบร้อยนะฮะ
ครับเดี๋ยวมาใหม่
เหลืออะไรอีกครับ
ก็เหลือให้
แท่นวาง
power กับแท่นวางกับสายไฟ
ใช้เยอะไหมครับ power ตัวเนี้ย
power ปกติเราจะใช้ดันเบสแค่ ตัวนึงใช้ เออสี่ดอก แต่นี่มัน มันไม่แมทกันก็เลยเอามา แท่นหนึ่งตัวละ ตัวละสองดอก
ใช้ของอะไรครับ power นะ
ทำเองครับ
ทำเองชื่ออะไรครับชื่อ
เฉลิมสาวครับ
อะไรนะฮะ
เฉลิมสาว
เฉลิมซาว
ครับ
กี่วัตต์ครับที่ใช้อยู่
เออ พันแปดถึงสองพันสี่ครับ
พันแปดหรือสองพันสี่
ขับเบสขับฮอนก็สามร้อย สามร้อยวัตต์ถึงข้างละห้าร้อยวัตต์
ครับผม
ครับ เดี๋ยวผมไปก่อน
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ช่วงเปิด
ไป
เดี๋ยวไปขนเครื่องมาอีกนะครับยังไม่หมดนะครับ ไปขนเครื่องวาง เครื่องเสียงนะครับเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง
ครับขึ้นข้างหลัง
ถึงว่า
แต่ต้องมุมไหน
ใช้คืนละกี่เรื่องครับ
สองเรื่องครับ
กำลังติดโปสเตอร์นะครับ
เอ้ยเอาอันนี้ไว้ข้างในเลย
จูเมนจี้นะครับ หนังสนุกสนุกนะครับ
ภาคใหม่ละ
ภาคใหม่นะครับที่เอามาทำใหม่นะฮะ The Rock วันนี้ฉายดึกไหม
ก็ต้องให้ทำพิธีศาสนาเสร็จนะครับ
ประมาณกี่ทุ่ม
ก็อยู่ที่สองทุ่มฝ่าสองทุ่มนิด
มา
สองทุ่มนี่ก็เริ่มแล้วนะเริ่มบรรเลงแล้วนะ
เอ้ยข้างหลังนี่พัดพอแล้วปิดหน้าปิดหลัง ถ้าโสพีเยอะแต่ไม่กลัวเลย
ตัวหมด
เห็นว่ามันเผาใช่ป่ะ
ใช่
เออ
หาชมยากนะครับ ปกติก็จะไม่ค่อยเห็นติดโปสเตอร์อะไรกัน
หน่วยศิลปปู่ชอบอนุรักษ์
<laughs> มันจะให้คล้ายๆเหมือนบรรยากาศเก่าๆนะ
เก่าๆใช่ครับ
อย่างถ้าเป็นแถบต่างจังหวัดเขาจะติดตามเล้าตามบ้านตามฝาบ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ได้แต่เขาไม่น่าจะขึ้นหรอก
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรหนังจีนนะฮะ
อภินิหารมุกนาคี
นี่นะครับอภินิหารมุกนาคีนะครับ ก็จะได้บรรยากาศเก่าๆนะครับ มีติดโปสเตอร์หนังด้วยนะครับ ให้คนที่มาดูนะครับ รับทราบนะครับว่าวันนี้จอนี้ฉายเรื่องอะไร หนังสนุกนะครับสองเรื่องเลย